สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดสเปคจัดเต็มและข้อมูลครบถ้วนทุกแง่มุมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางเรา เพราะช่องของเราคือแหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่คุณไว้วางใจได้ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นยอดนิยมที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมายาวนาน ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางในเมือง หรือแม้กระทั่งออกต่างจังหวัดก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้อัปเกรดหอลายจุดทั้งเรื่องดีไซน์ ฟีเจอร์และสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการปรับให้ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยมากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งกว่าเดิมพร้อมไฟท้ายเลดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยบอดี้ของตัวรถมีการไล่ระดับเส้นสายให้ดูมีมิติมากขึ้น เพิ่มความเป็นสปอร์ตเบาๆ โดยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นเวฟเอาไว้ได้อย่างลงตัวตัวรถมีให้เลือกหลายสีสันที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นสีแดงดำสีฟ้าเทาสีขาวมุกหรือแม้แต่สีน้ำเงินเข้มแบบใหม่ที่เรียกได้ว่าแค่เห็นก็อยากจับจองเป็นเจ้าของในทันทีนอกจากนี้ตัวเฟรมของรถยังถูกปรับให้แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายและประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี ระบบหัวฉีด ที จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำ และเผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สิบจุดหนึ่ง นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถือว่าแรงพอตัวสำหรับรถในคลาสนี้ ทำให้ขี่ในเมืองก็คล่องขึ้นเขาก็ไหวหรือแม้แต่บรรทุกของก็ยังไหลลื่นไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมันเป็นเลิศด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เป็นรถที่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานระยะไกลเป็นประจำ ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์วนสี่ระดับให้อัตราเร่งต่อเนื่องและใช้งานง่าย แม้แต่มือใหม่ก็สามารถขับได้อย่างสบายๆระบบคลัตช์เป็นแบบเปียกหลายแผ่นซ้อนกัน ทำงานได้ดีและทนทานการสตาร์ทรถสามารถทำได้ทั้งระบบมือด้วยไฟฟ้าและระบบเท้าเผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉิน มั่นใจได้ว่าพร้อมใช้งานเสมอระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ขนาดใหญ่ซึ่งรองรับแรงกระแทกได้ดี แม้ถนนขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบยูนิตสวิงพร้อมโช้คอัพคู่ ที่ปรับค่าความหนืดให้รับน้ำหนักได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะซ้อนสองหรือบรรทุกของก็ยังเอาอยู่ ระบบเบรกของ Honda Wave หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าแบบลูกสูบเดียว ให้การหยุดรถที่มั่นใจและแม่นยำ ส่วนด้านหลังยังคงใช้ดรัมเบรกซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันและยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ล้อของตัวรถเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ให้ความแข็งแรงและดูทันสมัยมากขึ้น ยางหน้าหลังเป็นแบบ tubeless ช่วยลดโอกาสที่ยางจะรั่วซึมทันทีเมื่อโดนของแหลมคม เจาะจงเรื่องของถังน้ำมัน Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ลิตร ซึ่งเพียงพอให้ขับขี่ได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง เรียกได้ว่าขับได้ยาวๆ โดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆ เพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล โดยเฉพาะคนที่ต้องขี่ไปทำงานหรือขับออกต่างจังหวัดเป็นประจำ ชุดหน้าปัดของตัวรถก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ออกแบบให้เป็นแบบกึ่งดิจิทัล แสดงผลได้ทั้งมาตรวัดความเร็วมาตรวัดน้ำมันและไฟเตือนต่างๆอย่างชัดเจนพร้อมไฟแสดงตำแหน่งเกียร์ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้ว่าตัวเองอยู่ในเกียร์ไหน เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจขณะขับขี่ พื้นที่ใต้เบาะของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่ก็ถือว่ากว้างใช้ได้สามารถใส่ของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆได้เช่นเสื้อกันฝนถุงมือเอกสารหรือของใช้จิปาถะต่างๆและยังมีก้านล็อกเบาะที่แข็งแรงไม่หลุดง่ายเพิ่มความมั่นใจเมื่อเก็บของไว้ภายใน เบาะนั่งของรถได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความกว้างและนุ่มมากขึ้น รองรับสรีระของทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนได้ดี ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้าจนเกินไป น้ำหนักของตัวรถรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากในกลุ่มรถครอบครัว ทำให้ควบคุมง่าย แม้แต่ผู้หญิงก็สามารถขับได้สบายๆ พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบล้อซี่ลวดและล้อแม็ก โดยรุ่นล้อซี่ลวดจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนรุ่นล้อแม็กจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความทนทานและความประหยัดที่ได้จากรถรุ่นนี้แถมยังมีบริการหลังการขายจากศูนย์ Honda ทั่วประเทศทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของอะไหล่และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสักคันที่เน้นความประหยัด ใช้งานง่ายดูดีและทนทาน Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ เพราะไม่ว่าจะมองในมุมไหนก็คุ้มค่าลงตัวและเหมาะกับสภาพถนนของเมืองไทยสุดๆ อีกทั้งยังสามารถแต่งเพิ่มเติมได้ง่ายทั้งในเรื่องของกระจก ล้อชุดสีหรือแม้แต่ท่อไอเสียสำหรับสายแต่งที่อยากเพิ่มความเท่ไม่เหมือนใคร สุดท้ายนี้หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตให้ชมกันตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม